ดีค่ะทุกคนวันนี้เราเอวานะคะ ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องก็ปีว่า เราทำหมวกตกกลางถนน หมวกนี้ โอเคค่ะทุกคน อันเราก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ คือเราไปซื้อของกับแม่ แล้วอยู่ดีๆอ่ะตอนขากลับบ้านนะเราก็ทำหมวกตก เพราะว่าเราลืมจับ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แม่ก็บอกว่า เดี๋ยวไปเก็บให้เดี๋ยวพอหันเดี๋ยวพอหันหันมานะคะ เพื่อจะไปเก็บหมวก เห็นลุงคนนึงค่ะ เอาหมวกเราไปแล้วก็ขี่จักรยานผ่านหน้าบ้านเราไปเลยค่ะ ทุกคนคิดว่าเอวาควรทำยังไงคะหนึ่งผ่านให้ลุงเขาเก็บไปสองเรียกคุณลุงและบอกว่าหมวกหนูค่ะ ทุกคนควรทุกคนคิดว่าควรทำยังไงคะ คอมเมนต์มาด้านใต้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย